ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมกับสีผ้า ไปเบิงสะพาน ซึ่ง เป็นทางข้างหน้ามันมีสะพานที่พาไปเบิงน้ำห้วย บ่ได้มาโดนแล้วครับเดี๋ยวสิพาไปเบิงน้ำห้วย ทางก็สิประมาณนี้นะครับอากาศมื้อนี้ ลมแห้ง ลมแห้งครับ มันคล้ายๆสิครึ้มฝนแหน่จักหน่อย แต่ลมมันก็ออกหนาวๆแหน่จักหน่อย เมื่อนะครับพี่น้องเขายังเหลืออยู่เขายังว่าท่านดีเกี่ยว
อ้าวหมูกรอบเห็นดิ
ไปไป
งานต้องไปแล้วมันก็ซิมีสะพานอยู่ ใครมาก็ได้ไปเล่นน้ำกัน เอาง่ายๆ ระวังหมานะมันพี่ มันแน่มันเห็นหรอก เข้าแลนเร็ว ฮะ ไปไหน เฮ้ยพ่อสะพานเขียว ไปสะพานขาว ขอไปคุยกับบันทึกนี้ไปก่อน บอกพี่น้องข้างเลยดิ เขาก็ได้ยินคือเก่าอะไรที่เขาบอก
เนี่ยบรรยากาศก็สิประมาณนี้นะครับพี่น้องนี่ อากาศ ข้างหน้ามันก็สิเป็นป่า อากาศดีครับมื้อนี้ ลม
ครับรถเข็นขับมาตกตรงนี้นะครับ รถเข็นไปได้ตรงนี้ครับ
เขาก็สิเกี่ยวเป็นบางจุดบางบอนเพราะว่ามัน หนึ่งเทื่อรถเพิ่นก็ลงบ่ได้นะครับ หม่องมันมีน้ำรถก็สิลงบ่ได้ มื้อนี้ลมแห้งเนี่ยเด้อครับพี่น้อง
จับไปจับไปให้มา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  บ๊ายบาย
อย่าไปคืนอย่าไปคืน
จับจับจับต้นไม้แล้วก็แอคชั่น
เนี่ย
ว่าต้องปีน
ลมแห้งเลยพี่น้องโอ้ลมคัก
3 2 1
เลาะทางก็สิ
ต้องขอเจ็บเลย
เป็นประมาณนี้นะครับพี่น้อง อยู่บ้านบรรยากาศ ดีดีอากาศเย็นสบาย
ไปจับ
อยู่ทงไฮ่ทงหน้า
บน
ก็มีความสุข
แดงใส่กันบ่ โอ้ยอย่าหาเลย ว่าเราจะพัก อยากไปไหนที่นี่เหรอ
ไปย่างไปอีกสักพักก็สิฮอดแล้วครับ อีกย่างเรียนไปนำทาง เหลืออีกประมาณ100 เมตรก็ฮอดแล้วครับ ว่าไปเบิ่งว่าน้ำห้วย มันยังหลายอยู่บ่ ส่วนหน้าแถวนี้เพิ่นก็เกี่ยวกันหมดแล้วครับ ทางนี้สิแห้ง มันมีหม่องแห้งหม่องมีน้ำหม่องบ่มีน้ำ หม่องมีน้ำรถเพิ่นก็บ่ลง งัวทางพู้นงัวเด้ มันสงสัยไปเฮ็ดอีหยังกัน
มันก็เห็นกล่อง
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ โอเค นี่เป็นอีกใกล้สิฮอดแล้วเหลืออีกหน่อยนึงก็สิฮอดแล้ว
มีคนตามมาครับ มีคนตามมาครับข้างหลังปั่นจักรยานมา โอ้ยอยากหล่อ
เป็นทาง ไปสะพาน หม่องเพิ่นหาเห็ดหาหยังกันนะครับหม่องนี้มันก็สิมีปลาอยู่หน่อยนึง
เร็ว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 
หาเห็ด ก็พอได้หาอยู่ครับ
เอาเล่นบู
ทางก็ ล่มเลื่นถือว่า ทางยังดีอยู่แถวนี้บ่มีหลุมมีบ่อเท่าใด ตอนนี้ใกล้สิฮอดสะพานแล้วเหลืออีกประมาณ100 เมตรก็ฮอดสะพานแล้ว เดี๋ยวถ้าไปเบิ่งตอนอยู่สะพานเทีเดียวนะครับตอนนี้ก็ฮอดสะพานนะครับพี่น้องเดี๋ยวสิมาเบิ่งหม่องสะพานก่อน นี่ครับน้ำ นี่น้ำห้วย เป็นห้วยที่ว่าเอิ้นแถวนี้เพิ่นเอิ้นห้วยท่าเด้ครับพี่น้องห้วยท่า ห้วยท่าก็สิมีความอุดมสมบูรณ์อยู่ครับแถวนี้ หาปลาหาหยังก็ยังมีคนหาปลาอยู่ด้วยครับพี่น้องหาปลาได้หลายอยู่ แต่ละปีกันคนขยันบ่อึดตายครับ ปลาแถวนี้หาได้ครับ เพราะว่า ข้างล่างนี่ มันสิมีเป็นฝายกักน้ำตัวนี้ไว้นะครับน้ำตัวนี้ที่อยู่หมดปีเลย อยู่ทั้งปี ค่อนข้างสมบูรณ์อยู่ครับแถวนี้บ่อึดน้ำ ส่วนปลาตัวนี้ก็เพิ่นเป็นปลาที่ว่าเพิ่นหาเห็ด นี่ปลาแถวนี้เพิ่นหาเห็ดหาหยังกัน เดี๋ยวนี้เพิ่นหาเห็ดก็ง่าย
ระวังมึงนั่นนั่นได้พี่ต้นนั่นน่ะนี่ แต่มันไหลลงไป
ต้นไม้นี่ก็ล่ม
ลงไปเลยเพชร
น้ำมองนี่ก็ค่อนข้างสิใหญ่อยู่ครับนี่ สะพานนี่ก็สร้างได้ หลายปีแล้วครับ ข้ามไปฟังพุ่นมันก็สิเป็นป่าเพิ่นหาเห็ด
ขอพนาเฮ็ดมันที่
ตอนนั้นเขามาหาเห็ดก็หาในป่านี่แหละครับ
แต่ผมไม่ได้หา
ก็ค่อนข้างที่หกอยู่
อาจจะมีงูก็ได้ เพชรในห้อง
น้ำแถวนี้ก็
น้ำนิ่ง
ใหญ่อยู่
เฮ้ยมีป้า
บริเวณแถวนี้ก็ใหญ่อยู่ น้ำ
น้ำนิ่งด้วยครับ
แต่ตอนนี้คนก็ อยู่กันหลาย รอบ ทุกทิศทุกทางนั่นแหละครับพี่น้อง เดี๋ยวสิไปเบิ่งหม่องปลาจักหน่อย ว่าเป็นปลาแบบใดนะครับ พี่น้องว่ามันหกซ้ำใด ซึ่ง เส้นทางนี่ มันก็สิไปฮอดอีกหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งครับฟังพุ่น นี่ครับพี่น้อง ทางก็สิประมาณนี้นะครับ ร่มรื่น นี่ส่วนนี้เป็นป่า มันก็ลงไปหา มันก็สิลงไปหาเห็ดหาอย่างนี้นี่ หาทุกอย่างครับ
ไก่เอาไว้ที่ไหน
งานตัดหนัง
เพราะว่าไก่หยัง ไก่ง่วง
แต่ว่าเส้นทางนี่เป็นเส้นทางเพิ่นใส่
ต่ำคนเดียว
ครับผ่านตลอด รถเรือก็ค่อนข้างหลายอยู่ครับ แถวนี้ ตอนนี้อากาศ ประมาณสักบ่าย 3นะครับ พี่น้อง นี่ตะเวน ก็บ่ถือ ก็บ่ถือว่าจ้าปานใด เป็นอากาศที่ว่าสวยงามอีหลีครับพี่น้องนี่บริเวณนี้เป็นมุมที่ว่า อยู่บนสะพานนี่เห็นสิแนมเห็นธรรมศาสตร์แถวนี้ได้หมดเลยครับ เดี๋ยวผมสิลงไปเบิ่งข้างล่าง แถวน้ำนะครับ ต้นไม้ สงสัยถืกน้ำท่วมมื้อนั้น ลง ความลงหมด ก็ถือว่าเป็นต้นไม้ใหญ่อยู่ตรงนี้
หลานยังแต่หมด เขาว่าเขาสิเล่นน้ำกันนะครับ
นี่ครับลงมาข้างล่างสภาพก็สิเป็นประมาณนี้เลยครับ
ได้แข่งแข่งมายกมือเถิด
เนี่ยเบิ่งสภาพข้างล่าง
นี่ครับ
มีน้ำมีปลานะครับ
มีผักบุ้ง
ในน้ำมีปลานะครับ
น้ำ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเพิ่งก็เอามาลงนี่แหละ
บ่แม่นแบบ เขาไปแล้วมาลง
เก่งเขาเอามาให้ง่วงขี่แซงครับ
บ่แม่นครับ เขาเอาไว้
บ่แม่นกับเรือครับ
บรรยากาศดีครับ ไปทางผุนก็สิมีเรือได้ครับนี่
มันจมเมื่อเรา
สิมีเรืออยู่ทางผุนมันเรือเพิ่นสิไว้หาปลาหาหยังอยู่ เพราะว่า ห้วยนี่เพิ่นก็หาปลาได้ ทั้งปี ปลาก็ตัวใหญ่อยู่ สวยงามเพิ่นก็ขายได้ทั้งปีอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่ด้วยครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ ก็ขอบคุณครับ
อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับ
โอเค
เอาสินกันนั่น เอาสินลุงพีนั่นเป็นกางเกง
เอาลุงพีเอาสินให้งูเลยนะ
มาจากนั้นนี่ โอ้ ไปที่ไปกาลงวะ เพชรมาลงเป็นหมูพี่นี่มันพี่
โอ้ย ระวังระวัง
คิดตรงคิดตรงเต็ม
แล้วคนเสร็จจากกับคนเสร็จ แล้วลองเพชรไปช่องกระบี่
กล้าโดนหนัก
พวกคนนั่งพอดีเลยคนนั่งพอดีคอเลย
กล้าโดนหนัก
พวกคนนั่งพอดีเลยคนนั่งพอดีคอเลย
เด็กน้อยเล่นน้ำอยู่ครับ ม่วนกันติล่ะปะนี้ เห็นบ่ครับพี่น้อง ปากสะพานตรงนี้ ในน้ำตรงนี้มันก็สิกว้างเติบอยู่ครับ แต่ช่วงที่ลึกๆ มันสิอยู่ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ช่วงนี้มันสิลึกอยู่ น้ำลึกอยู่ พวกเด็กน้อยเล่นอยู่เนี่ย ทางนี้น้ำบ่ลึกครับ ยืนได้
ขามันแข็ง